สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านวันนี้นะครับ มาพบกับสาระดีมีสาระนะครับ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ว่าจะมาถ่ายสิวนะครับ หัวสิวที่ขึ้นนะครับ เป็น หัวสิวเหมือนหัวสิวคนนะครับ ที่ยังไม่สุกนะครับ ถ่ายให้พี่น้องดูแต่พอ จะมาถ่ายสรุปว่าวันนี้หลุดแล้วนะครับ ผมเห็นประมาณ ประมาณเกือบ สองสามอาทิตย์แล้วล่ะครับนะครับ นกที่ เกิดสิวแบบนี้นะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้คือเจ้าสงท้าย นะครับ คือหัวสิวพวกนี้นะครับ ผมเชื่อว่านกหลายท่านนั้นเป็นนะครับบางตัวเป็นแบบ นูนขึ้นมาเลยนะครับ นูนขึ้นมา เห็นได้ชัดเจนนะครับเป็นสิวนูนขึ้นมาครับหรือบางตัวก็จะเป็นตุ่มขึ้นมานะครับ เหมือน อะไรเหมือนหิดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเป็นหรือว่าเป็นเนื้อเกินขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ตาม ใบหน้านก นะครับ ตามมุมปากของนกนะครับ หรือบางทีก็ ขึ้นตรงปากก็มีนะครับ อันนี้ก็ ไม่ทราบสาเหตุหลักๆที่เป็นนะพี่น้องครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้นกนั้น มีปัญหาอะไร นะครับ ที่ผมมาเล่าวันนี้ก็คืออยากให้พี่น้องทราบว่าถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือนกไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ป่วยอะไร นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สุดท้ายนะครับ มันก็หลุดไปเองนะครับ มันหลุดไปเองนะครับ ตัวนี้หลุดไปแล้ว นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งให้ดูนะครับ ซึ่งหลุดแล้วนี่จะเป็น เป็นรูโหว่เลยครับมาเป็นรูโหว่เข้าไปมองเห็นเป็นรูเลย นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยรูตรงเนี้ยมันจะหายไปเองนะคล้ายๆเราบีบหัวสิวออกแล้วพี่น้องครับ พอเราบีบหัวสิวปุ๊บมันก็จะเป็นรูใช่ไหมครับ เป็นรูโบ นะครับเกิดขึ้นนะครับ นกก็เหมือนกันนะครับ ผมเคยพูดประจำเลย แล้วก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับ ที่ถามมาว่าอาจารย์สิว นกของผมเป็นอะไรนะครับนกแต่แต่ว่านกไม่ได้ป่วยนะ ผมเลยจะถามไปว่า ก่อนเป็นสิวมี ไหล่เปียกไหมตาเปียกตาแฉะไหมนะครับ หลายท่านก็บอกว่าไม่นะครับ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ นกก็ปกติดีไม่มีเปียกไม่มีแฉะ แต่เป็นสิวนะครับ นี่แหละ คือเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่เช่นเจ้าสงท้ายนี่ก็เป็น นะครับนกอยู่กับผมนี่ก็คือเป็นหลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ ตามที่ผมจำได้ก็ ก็จะเป็นตัวนี้คือตัวล่าสุด นะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวหลิวที่ผมเอาไม้ซาวแลกกับพ่อพั่ว นะครับ ตัวนั้นนะโอ้โหหนักเลย นะครับ เป็นสิวแบบ แบบแบบหัวใหญ่มากนะครับ แบบหัวใหญ่มากหลุดทีนี่โอ้โหแบบ นึกว่าเราจะเอา คัตตอนบัตนี่แย่เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันก้อนใหญ่ นะครับ แล้วก็เป็นก้อนแรกก้อนนั้นแหละที่ผมได้จับ เพราะว่ามันใหญ่จริงนะครับ ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่เท่ากับมาเกือบเกือบ เกือบถึงหัวคัตตอนบัตนะครับ ปั่นหูเราเนี่ยนะครับพี่น้องครับ โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็รูก็เป็นรูแบบ อ่านั่นเลยนะครับ รูโบเลยนะครับ ผมในตัวนี้ก็เป็น เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นก เดี๋ยวเขาก็หายนะครับ อ่าถ้าท่านอ่า อยากจะผ่าก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่าให้เป็นนะครับ ผม อ่าบางทีสิวมันไม่สุกเนี่ยท่านไปผ่าเนี่ยอาจจะ อาจจะแผลอาจจะลุกลามก็ได้นะครับมาไม่จำเป็นหรือไม่เก่ง นะครับ ก็อย่าไปผ่านะครับสำหรับผมนี่ ผมก็ไม่ผ่านะครับ ผมปล่อยให้สุกนะครับ สุกแล้วหลุดออกเองนะครับนี่อย่างเช่นนกตัวนี้ นะครับ หลุดแล้วครับวันนี้ ไม่รู้ว่าหลุดวันนี้หรือหลุดสองสามวันที่แล้วไม่แน่ใจ นะครับ แต่ตอนวันเสาร์เอาอาหารให้เขานั้นยังเห็นอยู่นะครับ ยังเห็นอยู่ นะครับ ไม่แน่ใจว่าหลุดวันนี้หรือเมื่อวานหรือวันจันทร์วันอาทิตย์นะครับ ไม่แน่ใจนะ วันเสาร์นะเห็นเป็นก้อนขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็เกิด จากอะไรนี้ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับ บางท่านก็บอกว่ายุงกัด นะครับอ่ะก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็ มันเป็นไปได้หมดนะครับเนาะบางท่านก็ว่ายุงกัดนกอย่างเงี้ย นะครับเนาะก็ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเรายังวิเคราะห์ไม่ได้นะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร เอาห่วงอาหารนี่รับรองไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ขาดอยู่แล้ว นะของผมนี่ให้ คือกระ กระปุกหนึ่งนี่ได้ถึงสองอาทิตย์เลยนะครับ แต่ผมให้ทุกอาทิตย์นะครับเห็นไหมครับ ข้าวเม็ดมิลเลตนะครับ ผมผมให้ ให้ไม่ขาดอยู่แล้วนะครับอ่าผมกะไว้ ถ้าเกิดติดธุระหรือติดงานจริงๆก็ เอาแต่น้ำให้อย่างเดียวอยู่ได้สองอาทิตย์ นะครับ แน่นอนไม่หมดนะครับ แต่นี้ผมให้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ จะครบกะนะครับเนี่ยตรง ปากนะครับ ปาก ด้านบนนะครับมาเป็นระหว่างขนกับปากนะครับเนาะ มันก็จะเป็นรูอยู่ตรงนั้นนะครับนะ อันนี้คือสิวนะครับ หัวนูนของนกเนี่ยนะครับ ผม ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ พี่น้องหลายท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ ในจุดจุดนี้นะครับสำหรับ สิวนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่านกมันดิ้นเนาะแต่ว่าผมจะลงภาพนิ่งให้ดูนะครับ ให้มันเห็นว่ามันเป็นรูมันเป็นรู นะครับ หลายท่านเป็นอยู่ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับ แต่นกไม่ได้ป่วยก็เลยไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะครับนกก็ขันปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับนกไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่มีผล ใดๆทั้งสิ้นนะครับเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ารอให้มันสุกเต็มที่ นะครับแล้วมันก็จะหลุด นะครับหลุดออกไปเองนะครับผม ไม่แน่ใจว่าร่วงอยู่ใต้นี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ อ่าเพราะว่า ผมให้วันเสาร์ก็ อาจจะเป็นก้อนแล้วก็แห้งแล้วมั้งครับไม่แน่ใจนะ ก็สบายใจนะครับพี่น้องครับหลายท่านนี่แหละมีตัวอย่างแล้วนะครับนกผมเนี่ยเห็นไหมก็ปกติดีขันปกติขันทุกเช้า นะครับสำหรับเจ้า ส่งท้ายนะครับผมตอนนี้ก็ได้อายุแล้วล่ะ นะครับผม ก็เข้าปีหกเดือนแล้วครับผมยังไม่ได้มีเวลาออกฝึกเลยออกเออออก ออกไปครั้งหนึ่งนะครับออกไปครั้งหนึ่งกับอา เชนเกมนะครับเนาะที่รถไถวิ่งผ่านนะก็ไม่รู้ว่าขันไม่ขันยังไง นะครับแต่ผมก็มาสังเกตอาการนะครับก็ ก็เงียบไปประมาณสักสองวันนะครับเงียบไปสักประมาณสักสองวันอันนี้คือ คือยังระบุไม่ได้ว่ามัน ออกฝึกแล้วมันยังไงเพราะว่ามันเป็นรถคือรถไถวิ่งผ่านใต้ต้นนะครับพี่น้องครับ อ่า มันอาจจะตกใจนะครับขนร่วงเต็มพะเนียดเลยนะครับนี่ก็ก็เลยแบบว่า เอาไม่เป็นไรก็เลยพักยาวๆก่อนนะครับพักยาวๆให้ให้ขันให้ขึ้นให้คึกใหม่ก่อน นะครับแล้วค่อยจะ เอาออก ฝึกอีกนะครับเนาะก็ ค่อยๆดูไปครับนกใหม่นะต้อง ต้องใจเย็นนะครับถ้าไม่ใจเย็นนี่ มันจะเสียนกนะครับผมก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับ สำหรับ บ่อนี้ก็ถือว่าเป็น ตามที่ผมเลี้ยงนี่ก็คือขึ้นเร็วอยู่ครับนกบ่อนี้ขึ้นเร็วนะ นะขึ้นเร็วแล้วเนี่ยพอถ่ายขนมานี่ก็ อ่าก็ยังปกติอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะไปฝึกเนี่ยเราจะต้องดูว่ามันจะจะขึ้นยังไงแต่ถ่ายขนมามันจะเร็วไหมมันจะ เวลาออกฝึกไปยังไงนะครับมาออกครั้งแรกเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับขันไม่ขันไม่เป็นไร นะครับขอให้อย่างน้อยให้เข้าพะเนียดไปหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ไปครั้งที่สองครั้งที่สามก็ค่อยจะดูใส่ใกล้ๆมากขึ้นหรือถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ใกล้นกต่อนะครับที่มันขัน นะครับนั่นเองเนาะ ก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับสำหรับสิวแบบนี้ไม่น่าห่วงนะครับ อ่าไม่น่าห่วงนะครับเดี๋ยว เขาหายเองนะครับหลุดเองแล้วหลุมที่ ติดอยู่ตรงนั้นคือเป็นอ่ารูนะก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจะ ค่อยๆปิดชิดไปเองนะครับผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องในเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ